ซ้ายมองกระจกขวา ยกขึ้นสูงเออแล้วก็ถ่ายลงตรงนี้อ่า ช้าๆเรื่อยๆครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับถ่ายแบบว่าไม่มีสคริปต์นะครับถ่ายกันสดๆอยากเห็นตรงไหนมุมไหนเราพูดเราทำกันให้ได้ให้เห็นชัดเจนไปเลยนะครับว่าแต่ละนาทีเราทำอะไรได้บ้าง ช้าๆครับ เดี๋ยวมันก็หลอนเร็วขึ้นเดี๋ยวมันก็ช้าอะไรเงี้ยแต่ช้าในชัวร์นะครับ หนึ่งติดให้หยุดนะ อ่าโอเคครับดีเดินหน้า ฝึกการฟังเสียงสัญญาณเซ็นเซอร์ในรุ่นที่มีก็มีถ้าไม่มีก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องสังเกตเอา เนี่ยช่วงผ่านอย่างเงี้ยเราต้องมองให้ออกว่าเราอยู่กึ่งกลางหรือเปล่าเราเบียดฝั่งไหนหรือเปล่าเอียงไปฝั่งไหนหรือเปล่า ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง อย่าดูหลังมากเกินไปดูความดูโดยรวมข้างหน้าด้วย อ่าหยุดรถครับ ซ้ายขวาฝั่งไหนเหมือนจะเบียด
ฝั่งขวา
นั่นแหละเป็นเพราะเราตั้งใจ
<laughs>
เราตั้งใจแต่กระจกอย่างเดียว
ค่ะ
เราไม่ได้ดูดูหน้าโดยโดยรวมด้วยเข้าไปด้วย นี่เราเขาเรียกว่าการสังเกตนะครับต้องสังเกตให้ได้ว่ารถเอียงไปทางไหนอ่ะเอียงมาทางซ้ายครับเพราะรถมันเบี้ยวขวาอยู่ใช้นิดนึงไม่ต้องมาก อ่าปล่อยมันขยับไป ใช้แล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรง โอเคครับเปิดไฟเลี้ยวขวาทิ้งไว้เดินหน้าไปเรื่อยๆกะการเลี้ยวด้วยตัวเองข้างหน้า ถ่ายตอนเลี้ยวด้วยนะ คืนพวงมาลัยก่อนไม่งั้นมันจะวนเป็นวงกลมอยู่นั่นแหละเอออย่างน้อยๆเลี้ยวให้ได้แล้วคืนพวงมาลัยให้ได้ก่อนมันอาจจะยังไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่เป็นไรเลี้ยวแล้วคืนให้ได้ก่อน ก็เทปนี้นะครับเป็นเทปที่ให้ดูวิธีการใช้พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ฝึกให้ผู้เรียนนั้นชินกับรถนะครับผมทำบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจอดการหยุดการถอยการเข้าเกียร์อะไรอย่างเงี้ยให้มันถูกทุกครั้ง นะครับเรื่องการเกียร์ตอนนี้ผมยังไม่ให้เร่งเลยนะครับตั้งแต่นี่ผ่านมาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีการใช้คันเร่งนะครับเพื่อปรับผู้เรียนก่อนนะครับ ช้าๆ ปรับไปที่ช่องแคบเลยนะครับในช่องกลวยเลย ทางนี้เลยหมุนกลับมาอ่าหมุนกลับมาอีกเบรกด้วยเพราะว่าจังหวะมันต้องเข้ากัน อ่า กะให้มันไปได้รอบเดียวเพราะฉะนั้นจะไปได้ก็คือให้มันช้าๆแล้วปรับพวงมาลัยให้ปลอดภัย ตรงไปถึงมุมนั้นแล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายข้างหน้า บางคนเลือกที่จะไปฝึกกันบนถนนใหญ่นะครับ ยังไม่สนับสนุนครับเพราะว่า ขนาดเราบังคับอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืม เราก็รู้ว่า มันจะรอดไม่รอดนะครับบางคนก็ไปขี่บนถนนใหญ่เลย ซึ่งเราต้องฝึกพื้นฐานก่อนพื้นฐานการเอาตัวรอดเบื้องต้นก่อน จริงๆตอนนี้ผมลงจากรถก็สามารถเดินหน้าถอยหลังได้แล้วในจุดที่เรากำหนดไว้ให้ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายข้างนอกให้ดูด้วยนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่แต่ข้างในรถด้วยกันเราจะไม่เห็นว่ามุมข้างนอกเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะให้ผู้เรียนอยู่แต่ในรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้เดินหน้าตรงถอยหลังตรงดูว่าเวลาอยู่ครูกับเวลาอยู่คนเดียวการตัดสินใจเป็นยังไงบ้าง อ่าเดี๋ยวเราเดินหน้าเข้าไปในช่องแคบนะครับ ถ้าหมุนพวงมาลัยเร็วแสดงว่าจังหวะรถมันเร็วไปนะต้องเบรกด้วย นี่ก็เป็นการฝึกเดินหน้าถอยหลังนะครับการกะเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ตอนที่เห็นกันก็เป็นเรื่องของการใช้พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลารถจอดเอียงผู้ขับขี่จะสามารถที่จะถอยหลังปรับเข้าไปได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ถอยหลังกลับเข้าไปครับ ถอยหลังกลับเข้าไปด้านในเหมือนเดิม ตอนนี้จะยากกว่าเดิมตรงที่มันมากๆคือมันมันสามารถมันไม่สามารถมองเห็นตรงได้เหมือนเดิม วิธีการที่ผมบอกไว้คือเราต้องถอยปรับไปที่ฝั่งมันกว้างก่อน อ่านะครับสังเกตการหมุนพวงมาลัยนะครับทำได้ถูกต้องนะครับรถมันก็จะเอียงเข้าไปนะครับ ดูซ้ายดูขวา มีการหยุดปรับมุมนะครับซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าจะคิดเองได้หรือเปล่านี่แหละมาดูกันนะครับ อ่าใช้ได้เลยนะครับการหยุดแล้วก็คืนพวงมาลัยนะครับเพื่อที่จะปรับมุมซ้ายขวานะครับถือว่าพื้นฐานที่บอกไปนั้นใช้งานได้จริงนะครับ นี่อย่างนี้แหละที่อยากเห็นก็คือการหมุนหยุดแล้วก็หมุนใช้พวงมาลัยนะครับ มันจะยากเฉพาะตอนปรับมุมแรกๆเท่านั้นแหละ ดูนะครับว่าจะรอดจริงหรือเปล่านะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ฝึกให้เบี้ยวนะครับจริงๆก็ถอยหน้าถอยหลังธรรมดามันง่ายไปนะครับ หรือว่าจะไปได้ไหมนะครับ มีการชนเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่สังเกตว่านี่คือใหม่จริงๆนะครับ เบรกก่อนครับพี่จอดก่อน ถ้ามันดังแบบนี้นี่มันต้องมีปัญหาอะไรแน่นอน เราลอดข้างหลังนะครับเพราะเราตั้งใจหมุนแต่ข้างหลังอย่างเดียวสังเกตดูหลังมันซ้ายขวามันจะพ้นดูจากกระจกนะครับพ้นไหม
คนค่ะ
แต่พ้นนะครับแต่ข้างหน้านี่เราชนไปเรียบร้อยนะครับเพราะเราตั้งใจหลังมากเกินไปเราใช้พวงมาลัยทุกครั้งเราจะต้องคืนกลับมาด้วยอ่าหมุนกลับซ้ายรอบนึงครับ อ่าโอเคครับถอยหลังครับ เข้าเกียร์ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ